ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته وقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الساعة آتية أكاد أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى ศรัทธาชนที่รักยิ่งทั้งหลาย เราทั้งหลายในสถานะของผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺได้สร้างเราทั้งหลายขึ้นมาและให้เราทั้งหลายได้มาอยู่ในโลกดุนยานี้โดยมีเป้าหมายที่สำคัญในการใช้ชีวิตในโลกดุนยาของเรานั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องมาทำหน้าที่แห่งการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสเตรียมการทดสอบบาลาภัยพิบัติต่างๆให้กับเราทั้งหลายเพื่อจะดูว่าใครใครกันที่เป็นผู้ที่ยืนยันอยู่ในหลักการของศาสอยู่หลักการศาสนาของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าใครคือผู้ที่มีความยำเกรงอย่างแท้จริงหรือใครเป็นผู้ที่มีอีหม่านเพียงแค่ปากเปล่าหรือใครเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอินนัสซาอะตะอาติยะตุนอากาดุอุคฟีฮา วันกิยามะห์ มาแน่นอนนะอินนัสซาอะแท้จริงซาอะวันกิยามะห์นั้น นะมาแน่นอนเกือบจะปกปิดไม่ได้แล้ว ลิตุจซากุลลุนัฟซิมบิมาตัสอาเพื่อที่แต่ละชีวิตจะได้รับการตอบแทนตามสิ่งที่เขาได้ขนขวายเอาไว้ ฉะนั้นชีวิตในโลกอาคิเราะห์เป็นชีวิตที่แท้จริง ชีวิตในโลกอาคิเราะห์เป็นสิ่งที่มาแน่นอนเราไม่สามารถปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงหลีกหนีจากมันได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงวันวันนั้นเราจะทำตัวเช่นไร พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอินนะบัยนะยะดิซาอะห์ แท้จริง ในช่วงที่อยู่ระหว่างนะครับระหว่าง วันกิยามะห์นั้นนะครับยุรฟะอุลอิลม์ความรู้จะถูกยกไป วะยุนซิลุลญะฮละญะฮและความเขลาจะถูกส่งลงมา วะยักซุลุฟีฮิลฮะรัจและจะมีการฆ่าฟันกันอย่างมากมาย เราทั้งหลายกำลังอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ เราทั้งหลายกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ อยู่ในช่วงท้ายที่สุดของท้ายที่สุดก่อนจะเข้าสัญญาณใหญ่ๆของวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าฟะมัยยะอิชมินกุม ฟะซยะรัฆติลาฟันกะซีรอ เมื่อใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่หลังจากที่ฉันได้จากไปแล้วเขาจะได้เห็นความขัดแย้งกันอย่างมากมาย ความวุ่นวายต่างๆฟะอะลัยกุมบิสุนนะตีวะสุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนมินบะดี จำเป็นสำหรับพวกท่านทั้งหลายจะต้องยึดเอาสุนนะของฉันและสุนนะแบบฉบับ ของบรรดาคุลฟาผู้ทรงธรรมที่มาหลังจากฉัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในหลายๆหะดีษที่ผมได้ยกมานี้เราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่นบีได้บอกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการยรฟะอุลอิลม์ความรู้ถูกยกขึ้นไป ยันซุลุนญะฮลูความเขลาถูกส่งลงมา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิม เราจะเจอในหลายๆพื้นที่ที่มีประชากรมุสลิมอาศัยอยู่จำนวนมากแต่ว่าประชากรเหล่านั้นแทบจะไม่มีความรู้ในเรื่องศาสนา บางคนเป็นหมอบางคนเป็นวิศวกรบางคนเป็นสถาปนิกบางคนเป็นเจ้าหน้าที่มีตำแหน่งใหญ่โตบางคนเป็นคนใหญ่คนโตในสังคมมีหน้ามีตาในสังคม แต่ถ้าว่าเมื่อไปดูในเรื่องความรู้ศาสนาของพวกเขาเหล่านั้นแล้วปรากฏว่า เขาเหล่านั้นกลับมีความรู้ความเข้าใจในศาสนาที่น้อยมากๆมีความรู้ความเข้าใจในศาสนาที่น้อยมากๆและยิ่งพูดถึงการยึดมั่นในศาสนาของอัลลอฮ์ก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ ทุกๆชีวิตย่อมได้ริมรสความตายเราทุกคนต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีใครหนีสิ่งนี้ไปได้ไม่มีใครหนีได้ทุกคนต้องกลับ แล้วเมื่อเรากลับไปแล้วมีแค่สองทางสำหรับเราที่เราจะได้ไป ทางแห่งคนทางแห่งความดีงามที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอพระทัยกับทางแห่งความโกรธเกรี้ยวจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับทุกคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราอยู่ในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์ ซึ่งนบีบอกไว้แล้วว่าจะเป็นยุคสมัยแห่งฟิตนะห์ฟิตนุน ความฟิตความวุ่นวายต่างๆการทดสอบต่างๆ กัสรอตุซซะลาซิล จะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างมากมายพี่น้องลองฟังข่าวครับ ไม่กี่วันนี้มีข่าวแผ่นดินไหวที่ แถบ ใน เกาหลีใกล้ๆเกาหลีนะครับแถบฮ่องกงเอ่ยแถบไต้หวันนะครับมีแผ่นดินไหวที่ไต้หวันหลังจากนั้นไม่นานก็มีแถบ เปรูแถบอเมริกาใต้หรือในแถบปากีสถานหรือในประเทศต่างๆเราจะได้ยินข่าวสารเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยมากและก็ถี่มากและในความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราอยู่ใกล้ๆกับช่วงอาคิริซซามานอย่างมากใกล้ๆจะสิ้นสุดของโลกดุนยา นอกจากนั้น ท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ครับว่าถ้ารอซูลซัมได้กล่าวไว้ว่าอัลมาซิกุบิดดีนในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ย คนที่ยึดถือในเรื่องของศาสนากั้นมาซิกุบินจัมเราะห์จะมีสภาพเหมือนกับผู้ที่ถือถ่านไฟไว้ในมือ ปล่อยก็ไม่ได้ ถ้าเขาปล่อยก็พินาศกันหมดถ้าเขาไม่ปล่อยเขาก็ต้องทรมาน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันจะตามมาในช่วงยุคสมัยนี้นั่นแหละ แต่กระนั้นก็ตามท่านรอซูลซัมก็ได้บอกว่าลาตาซารุตออิฟะตุนมินอุมมะตีอะลัลฮักกิมันซูเราะตุน อิลายามินกิยามะห์จะยังคงมีคนกลุ่มหนึ่งในประชาชาติของฉันยืนหยัดอยู่บนสัจธรรมความจริงของอัลลอฮ์ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลายุรุรุฮุมมันละมันคอละฟะฮุม วะลามันคอซะละฮุมคนที่ขัดแย้งกับเขาคนที่ช่อฉนต่อเขาจะไม่เป็นอันตรายใดๆต่อพวกเขาเลย มันจะมีอยู่แต่ประเด็นก็คือว่าณวันนี้ณเวลานี้เรายืนอยู่ในจุดไหน เพราะว่าในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์นบีบอกเลยว่าประชาชาตินี้จะแตกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่ม วะสตัฟรุกุอุมมะติอิลาซะลาซินวะซะบะอีนะ ฟิรกะตันกุลลุฮุมฟินนารอิลลาวาฮิดุน ทั้งหมดจะอยู่ในนรกนอกจากแค่กลุ่มเดียว ฉะนั้นนบีบอกความแตกแยกเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์มุสลิมจะแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นก๊กเป็นเหล่า ทุกคนก็จะบอกว่าเขานั่นแหละยืนอยู่บนความถูกต้องเขานั่นแหละยืนอยู่บนความถูกต้องแต่ความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไร ความถูกต้องที่แท้จริงคือการยึดตามกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นวันนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเรายืนอยู่ตรงไหน ถ้าเราคือผู้ที่ยึดถือตามอัลกุรอานและก็สุนนะห์ อย่างแท้จริง นะครับยึดถือ ตามสุนนะห์อย่างแท้จริงเราจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ต่างๆด้วย ทุกวันนี้เราเห็นคนจำนวนมากมายเรียกร้องสู่กิตาบุลลอฮ์เรียกร้องสู่สุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เราจะไม่เห็นกุรอานอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเราจะไม่เห็นสุนนะห์อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเพราะฉะนั้นเขาเป็นเพียงแค่ผู้เรียกร้องแต่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติ ฉะนั้นในหลายๆกรณีสภาพของเขากับบรรดาผู้ที่ไม่เอาซุนนะห์ไม่ได้ต่างกันเลย คนเหล่านี้ยังไม่ใช่ผู้ที่รอด เพราะศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺประทานมาให้กับพวกเราทั้งหลายนั้นคือศาสนาแห่งการปฏิบัติเราต้องนำมันมาใช้จริงในชีวิตของเรา ทุกคำพูดของเราต้องเป็นคำพูดที่ตรงตามซุนนะห์นบีทุกการกระทำของเราต้องเป็นการกระทำที่ตรงกับซุนนะห์นบีแม้แต่ความคิดจิตใจของเรา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ย นะครับสิ่งนี้มันมาแน่นอนนะครับก็คือว่า ความแตกต่างความแตกแยกความผิดและก็ไอ้ปัญหาต่างๆในชีวิตจะมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านรอซูลสั่งเสียเราว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนัลมะฮดียีนมินบะอดีนะครับตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิซ พี่น้องครับ เมื่อปัญหาต่างๆนะครับในยุคสมัยของเราเป็นยุคแห่งความวุ่นวายเป็นยุคแห่งฟิตนะห์ จำเป็นสำหรับมุสลิมทั้งหลายที่ต้องมีความซอบัตและอดทนให้มากๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวัลลซีนะยุมัสซิกูนบิลกิตาบวะอะกามุสศอลาตะอินนาลานุฎีอุอัจรัลมุศลิฮีน แท้จริงบรรดาผู้ที่ยึดมั่นต่อคัมภีร์ก็คือต่ออัลกุรอาน การยึดมั่นต่ออัลกุรอานไม่ได้หมายความว่าเอากุรอานมาเพียงแค่อย่างเดียวแต่ต้องรวมถึงซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะซุนนะห์ของนบีคือตัวอธิบายอัลกุรอาน อัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ที่ยึดมั่นในคัมภีร์ของอัลลอฮ์คือปฏิบัติตามนำมาใช้ในชีวิต อ่านมันทำความเข้าใจมันและนำมันมาใช้ในชีวิต วะอะกามุสศอลาและดำรงรักษาการละหมาด นะกุรอานการอ่านกุรอานการศึกษากุรอานการปฏิบัติตามอัลกุรอานกับการดำรงรักษาการละหมาดสองสิ่งนี้ขาดจากชีวิตของมุมินไม่ได้ อัลลอฮ์บอกใครที่รักษาตรงนี้ไว้ได้อินนาลานูดีอูอัจรัลมุสลิฮีนเราจะไม่ทำให้รางวัลของคนที่ดีงามทั้งหลายนั้นหายไป อัลลอฮ์จะไม่ทำให้รางวัลของเราหายไปอย่างแน่นอน เช่นเดียวกัน ตอนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามลงมาบนโลกดุนยาเนี่ย นะครับตอนแรกแยกกันไปนบีอาดัมไปที่ท่านหญิงฮาวาไปที่ อัลลอฮ์บอกกุลนะฮบิตูมินฮาจะมีอันฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดาฟะมันตะบิอะฮุดายะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน ครับอัลลอฮ์บอกให้มารวมตัวกันได้ อัลลอฮ์บอกว่าหลังจากนี้ไปจะมีฮุดา ทางนำมาจากฉัน ฟะมันิตตะบะฮุดายะใครก็ตามที่ปฏิบัติตามทางนำของฉัน ครับฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่มีสิ่งใดให้ต้องหวาดกลัวเขาจะไม่มีสิ่งใดที่ต้องเสียใจต้องภาวะพะวง แปลว่าในยุคแห่งความวุ่นวายที่เรากำลังอยู่นี้หนทางรอดของเรานั้นมีอยู่เพียงอย่างเดียวก็คือการยึดตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับจิตใจด้วยกับคำพูดและก็การกระทำของเรา พี่น้องมุสลิมทั้งหลายครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอิบตะดาอิสลามกอรีบันอิสลามเริ่มต้นมาในสภาพของกอรีบ คนแปลกหน้า วะซยาอูดุกอรีบันกะมาบะดะและอิสลามจะกลับมาเป็นคนแปลกหน้าอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่มันเริ่ม ฉะนั้นทุกวันนี้พี่น้องไม่ต้องแปลกใจถ้าพี่น้องไปเจอคนมุสลิมด้วยกันแล้วเราเอาซุนนะห์ไปสอนเขาเขาจะไม่รู้จักมัน จริงเหรอใช่เหรอ เฮ้ยแล้วทำมาแบบนี้นี่มันคืออะไรไม่รู้จักปู่ย่าตายายไม่เคยทำอาจารย์ฉันไม่เคยสอน แต่มันคือกิตาบุลลอฮ์คือซุนนะห์ ฉะนั้นปัจจุบันนี้มุสลิมจำนวนมากมายกลายเป็นคนแปลกหน้าในศาสนาของตัวเอง ตัวเขาเป็นคนแปลกหน้าในศาสนาของตัวเองมีสองลักษณะ เขาเป็นมุสลิมมาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยรู้จักอิสลามของเขาเลยเขาก็เป็นคนแปลกหน้าในศาสนาของเขาคือไม่รู้จักอะไรเลย อันที่สองคนที่ยึดตามกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์จะเป็นคนแปลกหน้าในสายตาของมุสลิมด้วยกันไอ้นี่มันทำไม่เหมือนเราไอ้นี่มันคนละพวกเราไอ้นี่มันคนละคณะของเรา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนบีบอกแล้วว่า ฟิตนะห์เกิดขึ้นแน่นอนความวุ่นวายความแตกแยกอะไรต่างๆเกิดขึ้นแน่นอนนบีบอกว่าประชาชาตินี้จะแตกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มทั้งหมดนั้นจะอยู่ในนรกมีเพียงแค่กลุ่มเดียว ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือพยายามหาให้ได้ว่ากลุ่มนั้นคือกลุ่มไหนและก็ยึดตามมันไปนบีบอกไว้แล้วว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ยึดตามกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชี้นำเราทั้งหลาย นะครับให้ยืนหยัดอยู่บนศาสนาของพระองค์อย่าให้เราทั้งหลายนั้นต้องถูกคลื่น นับคลื่นของฟิตนะห์ที่มันจะถาโถมมาในช่วงอาคิริสซะมานเนี่ยพัดพาเราไปจนกระทั่งเราจมหายไปกับคลื่นแห่งทะเลจนกระทั่งเรานั้น นับนบีบอกว่าในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยคนคนหนึ่งนะครับยุสบิฮุมุมินันวะยุมซีกาฟิรอ หรือว่ายุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอเช้ามาเป็นมุมินอยู่แต่พอเจอความวุ่นวายเจอปัญหาเจออะไรต่างๆเขากลายเป็นกาเฟรไป หรือในยามค่ำยังเป็นมุมินอยู่แต่พอปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเช้าขึ้นมาเขากลายเป็นกาเฟรไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั่นแหละคือความขาดทุนอย่างร้ายแรง ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะวะศอลาตุวะสสลามุอะลามันลานบีบะอดะวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกวะอันอิมะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอิบาดัลลอฮ์อิตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน ในอายะกุรอานอายะนี้นะครับเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆอัลลอฮ์บอกว่าอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติฮ์จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง วะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนและจงอย่าได้ตายจนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะเป็นมุสลิม วัตตะกูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซินมากะซะบัตวะฮุมลายุซละมูน จงเกรงกลัวต่อวันวันหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทุกคนจะถูกตอบแทนอย่างครบถ้วนในสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้ อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์อะมะรกุมบิอัมรินบะดะบินัฟซิฮิฟะกาลอินนัลลอฮ์วะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา อัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดะอะกะอะดะอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินันวะซาอิลัลบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมะอินนัลฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบะวะอะรินัลบาติละบาติละวัรซุกนะอิจตินาบะอัลลอฮุมะจัลนามิมมันซะมิอัลกอลฟะยัตตะบิอะห์ซะนะอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอิตาซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลลักุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮ์ยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมะฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮุอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน